ข้าเหรอ ข้าก็คือศิษย์หลักที่แท้จริงของนิกายกำยานโบราณ จำไว้ เจ้าหยุดพูดเรื่องไร้สาระสักทีเถอะ ศิษย์หลักงั้นรึ ดี ดี ดีมาก เนื่องจากนิกายของเจ้าได้ตัดสินใจที่จะให้เจ้าเป็นศิษย์หลัก อีกสามวันเราจะให้เจ้าทดสอบ ถ้าเจ้าไม่กล้า อย่าโทษทางเราหากทางเรายกเลิกงานหมั้น หลี่ฉีเย่ หากเจ้ากล้าพอมาที่นิกายนักบุญปีศาจของข้า ประตูเก้านักบุญปีศาจ ใช่ เรียกว่าประตูเก้านักบุญปีศาจ นี่ ฟังดูไม่เหมือนความชั่วร้ายอย่างนั้นเหรอ ข้าไก่เฒ่าไม่เคยยอมแพ้ตัวตนปีศาจของข้า เป้าหมายของข้าในการก่อตั้งนิกายนี้ คือการบอกให้โลกรู้ว่า แม้แต่ปีศาจก็สามารถซื่อตรงได้ อาจารย์ ท่านจะสนับสนุนข้าหรือไม่ อืม เจ้าไก่เฒ่า เจ้าจัดการได้จนถึงขั้นนี้แล้ว เพราะความสามารถโดยกำเนิดของเจ้า และโดยการฝึกฝนร่างกายของเจ้า ถ้าไม่มีพวกตำราวิชาการ เจ้าจะสร้างนิกายได้อย่างไร ฮึฮึ พี่หมิงเหลิน ข้าคิดเกี่ยวกับมันไว้แล้ว อะไร ทำไมเจ้าถึงนำเทคนิคการต่อสู้ระดับต่ำออกมามากมายเช่นนี้ ท่านมีความสามารถพิเศษในการปรับปรุงเทคนิคการต่อสู้ใช่หรือไม่ ท่านช่วยข้าปรับปรุงตำราเหล่านี้ให้ข้าได้ไหม สิ่งนั้นคือ ข้าช่วยท่านได้ แต่อาจารย์ อาจารย์มีอะไรสะดุดตาท่านบ้างไหม เทคนิคหยาง ช่างเป็นความคิดที่ดีจริงๆ เทคนิคหยางนั้นเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะใช้เป็นวิธีบ่มเพาะพื้นฐาน ฮิฮิ พี่หมิงเหลิน อาจารย์ หลังจากที่ก่อตั้งนิกายแล้ว ข้าจะคอยดูแลพี่และอาจารย์อยู่ที่นี่ อืม หมิงเหลิน ไก่เฒ่า ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ พวกเจ้าคิดว่ายังไง พวกเจ้ารู้สึกอย่างไรกับมัน ไม่ว่าจะเป็นนิกายกำยานโบราณ หรือเก้านักบุญปีศาจ ทั้งสองได้ต่างจากเส้นทางเดิมของพวกเขา แต่ไม่ต้องกังวล ข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลเรื่องนี้ และข้าจะนำนิกายนี้ไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้งอย่างแน่นอน หลี่ฉีเย่ นั่นคือรูปปั้นผู้ก่อตั้งนิกายของเรา ใครอนุญาตให้เจ้าไปนั่งสบายใจอยู่ที่นั่น เราจะตัดสินใจหลังจากการประชุม มากับข้าไปที่ห้องโถงใหญ่ และพูดคุยเกี่ยวกับตำแหน่งของศิษย์หลักของนิกาย หืม ข้าละรอคำนี้อยู่เลย